ตอนนี้เราก็มากันที่วัดปากน้ำแขมหนูนะ อำเภอท่าใหม่จังหวัด จันทบุรีครับผม โบสถ์สีน้ำเงินสวยงามที่เขา แชร์กันในโซเชียลเยอะๆครับก็เป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าประมาณ9 โมงนะ ฝนก็เพิ่งจะเลิกตกไปสักพัก โบสถ์ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราค่อยไหว้พระแล้วก็ไปดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าวัด ปากน้ำแขมหนูนะครับ จะมีน้ำอยู่ตรงนี้แล้วก็มีภูเขาตรงนู้นนะครับ คนเยอะมากนะ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดเรือครับตรงนู้นก็เป็นสะพานที่เราข้ามมาเมื่อ ตอนที่จะเข้ามาที่วัดนะครับ เป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่งของจันทบุรีนะ คนเยอะมากเลยวันอาทิตย์ ตรงนี้ก็เป็น ด้านหน้านะด้านหน้าวัด มีของขายครับแล้วก็มี หลวงพ่อโสธรนะอยู่ตรงนี้องค์หนึ่งครับ บรรยากาศของวัดวันอาทิตย์ก็คนจะเยอะนะ ตรงนู้นก็เป็นที่จอดรถทัวร์ครับเต็มไปหมด อันนี้ก็จะเป็น ไม้เก่าโบราณแล้วก็เรือ โบราณนะครับ ตรงนี้เป็นเรือโบราณเรือเก่า ซากเรือก็จะประมาณนี้นะครับ เก่ามากนะ บริเวณหน้าพระอุโบสถสีน้ำเงินนี้ก็ เต็มไปด้วยร้านค้านะครับ ขายของกิน ผลไม้กาแฟ แล้วก็น้อยหน่า กาแฟสดก็มีนะครับ กาแฟเย็นกาแฟร้อน แล้วก็จะมีทัวร์มาลงที่ หน้าวัดนะ คนก็จะอย่างเยอะ อย่างเยอะครับอย่างเยอะ นั่นคือวัด ตรงนี้เป็นมุมที่สวยที่สุดแล้วนะ คนจะถ่ายรูปเยอะมากเลย วัดปากน้ำแขมหนูนะครับผม อะไรอ่ะ กาแฟ เห็นกาแฟแต่เช้า ไปไหว้พระก่อนค่อยกิน อันนี้ก็วัดปากน้ำแขมหนูนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป ไหว้พระข้างบนกันนะครับผม วัดปากน้ำแขมหนูก็อยู่อำเภอท่าใหม่จังหวัด จันทบุรีนะครับ ก็เป็นวัดที่สวยงาม ก็จะมีนักท่องเที่ยวนิยมมา เที่ยวชมไหว้พระแล้วก็ถ่ายรูปกัน เพราะว่า มีโบสถ์ สีน้ำเงินนะครับที่ โด่งดังแล้วก็ มีการแชร์กันในโซเชียลเยอะแยะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับที่มาวันนี้ ยิ่งวันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปชม ด้านบนกันนะครับ โบสถ์สวยมากเลยครับ สีน้ำเงินครับ โค้งอันใหญ่ โบสถ์ก็ทำด้วยเซรามิกครับ เพื่อป้องกันการสึกผุกร่อนของ วัสดุนะ เพราะวัดอยู่ติดทะเลนะครับ เย็นมากเลยเพราะฝนเริ่มเพิ่งหายไปนะ วัดปากน้ำแขมหนูนะครับ ที่งามแบบนี้อยู่จันทบุรีครับผม นี่ก็เป็นพระอุโบสถนะสีน้ำเงินสลับขาวครับ สวยงามมาก คนมาถ่ายรูปเยอะแยะเลย ขึ้นไปชมข้างในกันครับ ในโบสถ์ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ จะมีนั่งร้านอยู่นะครับผม ข้างหน้าคือ พระประธานครับ พระพุทธชินราชนะครับ คนเยอะมากนักท่องเที่ยวครับ มาวัดนี้เลย วันนี้พามาชมวัดสีน้ำเงินโบสถ์สีน้ำเงินสวยๆงามๆนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าคนเยอะนะครับผม ดีนะฝนหายไม่งั้นถ่ายไม่ได้แล้วเนี่ย ด้านหน้าก็จะมีร้านค้า เสื้อผ้าอาหารอยู่ด้านหน้าวัดก็มีนะครับ ทางเราก็จะเป็นทางเราเข้ามา ตรงสะพานมาก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย ตรงนี้ห้ามผ่านนะครับ จะมีการทำงานอยู่ข้างบนเพราะหลังคายังไม่เสร็จดีครับ นั่นก็เป็นทิวเขา ทะเล นี่ก็วัด กำลังก่อสร้างอยู่ นักท่องเที่ยวก็มากันเต็ม แต่เราไปดูจุดอื่นของวัดกันบ้างนะครับผม นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของโบสถ์สีน้ำเงินนะครับ สวยงามมากเลย มีคนมาถ่ายรูปเต็มแล้วครับผมวันอาทิตย์ครับผมวันนี้ วัด ปากน้ำแขมหนูครับ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับผม ด้านหน้าทางขึ้นก็เป็น ที่ลวดลายเดียวกันเป็นเซรามิก สีน้ำเงินขาวครับผมเขาทำ ขึ้นมาเพื่อกันความสึกกร่อนของสร้างขึ้นมาเป็น เซรามิกเคลือบแบบนี้นะครับเลยกลายเป็น พระอุโบสถที่สวยงาม ทำให้นักท่องเที่ยว มาเยี่ยมชมกันเยอะแยะมากมายครับผม ตรงนี้ทำบุญกระเบื้องครับแผ่นละ100 บาท บูชาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้หลวงพ่อองค์ดำกันนะครับ ตรงนี้คือภายในใต้ พระอุโบสถสีน้ำเงินก็จะมี หลวงพ่อองค์ดำเห็นเขาบอกว่า ให้ ได้สักการะบูชากันอยู่ด้านนี้นะ ด้านในก็เป็นกระเบื้องสีน้ำเงินกัน เป็นวัดเด่นๆวัดหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีครับผม เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ก็ว่าได้นะ เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวครับผม เยอะแยะมากมายเลย นักท่องเที่ยวนะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ ถ้าหิวก็บริเวณ ใกล้ๆที่จอดรถก็มีร้านขายอาหารด้วยนะครับ มากินกาแฟ กาแฟหรือไง ไก่ทอด มีตังค์จริงปะล่ะ ถ่ายรูปไกด์บุญเลิศกินข้าวก่อน อ๋อ ทำบุญแล้วก็หิวข้าวครับ ก็มากินคนละหนึ่งจาน นี่ของใคร อร่อย อร่อยสุด กินแล้วก็ปวดท้องใช่ไหม ข้าวกะเพรารวมมิตร ไก่ทอด ของเขาคนเดียวนะครับเนี่ย ไก่ทอดกับกะเพรารวมมิตร กินคนเดียว สำหรับวันนี้ขอจบคลิป การมาเที่ยววัดปากน้ำแขมหนูที่จันทบุรีนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Mongkol on tour นะครับ เที่ยวไปทั่วทัวร์สายบุญนะครับ จะได้พาท่านไปที่อื่นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ